สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องเซลล์กันนะคะ เซลล์นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะก็คือต้องบอกลักษณะของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้นะคะเมื่อนักศึกษาเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ และ จุดประสงค์ข้อต่อมาคือนักศึกษาจะต้องบอกทฤษฎีเซลล์ได้นะคะ และก็ต้องบอกโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ได้และบอกหน้าที่ของออร์แกเนลต่างๆได้นะคะ แบบทดสอบนะคะ หนึ่งจงบอกความหมายของคำว่าเซลล์ เซลล์หมายถึงอะไรนะคะข้อที่สองใครเป็นผู้ตั้งทฤษฎีเซลล์นะคะทฤษฎีเซลล์นี่คือ cell theory นะคะ ข้อสามนะคะ ทฤษฎีเซลล์กล่าวว่าอย่างไร นะคะ ข้อสี่ออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์คือออร์แกเนลใดนะคะข้อห้าออร์แกเนลที่ทำหน้าที่เสมือนเทศบาลที่คอยทำลายสิ่งที่เซลล์ไม่ใช้ คืออะไรนะคะ ข้อต่อมานะคะข้อที่หกออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงคือออร์แกเนลใด และข้อที่เจ็ดออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สร้างไรโบโซมคือออร์แกเนลใดนะคะเมื่อเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะให้ทำแบบทดสอบส่งครูด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการทำงานร่วมกันของระบบอวัยวะต่างๆหลายระบบนะคะอวัยวะต่างๆล้วนประกอบจากกลุ่มเนื้อเยื่อที่ทำงานร่วมกัน นะคะและเนื้อเยื่อแต่ละชนิดก็ประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์ชนิดเดียวกันที่ทำงานอย่างเดียวกันนะคะ อ่ะนักศึกษามาดูไดอะแกรมนี้เห็นไหมคะ เซลล์นะคะ ไปเป็นเนื้อเยื่อเซลล์หลายๆเซลล์รวมกันเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันเป็นอวัยวะ และอวัยวะหลายๆอวัยวะทั้งหมดของโครงสร้างนะคะมารวมกันเป็นระบบอวัยวะก็จะได้เป็นร่างกายหรือ body ขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นไดอะแกรมที่เป็นสีๆหน่อยนะคะจากเซลล์นะคะเซลล์ทางด้านขวาตรงที่อาจารย์ชี้ตรงลูกศรนี้นะคะ รวมกันหลายเซลล์เห็นไหมคะ รวมกันเป็นกลายเป็นทิชชูนะคะ หลายๆอย่าง จากทิชชูหลายๆทิชชูรวมกันเป็น ออร์แกนหรืออวัยวะ นะคะ จากนั้นนะคะ อวัยวะหลายๆอวัยวะประกอบขึ้นมาเป็น รูปร่างหรือ body นะคะ นะคะ เซลล์ ไปเป็นรวมกันเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันเป็นอวัยวะ หลายๆอวัยวะเป็นร่างกายหรือ body นะคะ จึงกล่าวได้ว่า เซลล์เป็นหน่วยโครงสร้างพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด นะคะ ส่วนใหญ่เซลล์นะคะ จะมีขนาดเล็กมากนะคะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ก็มีนักศึกษาทราบไหมคะ คืออะไร มองด้วยตาเปล่าเห็นแน่นอนค่ะ เดินยืนห่างสิบเมตรยังมองเห็นเลยเซลล์ไข่นะคะ โดยเฉพาะไข่ของ สัตว์ปีกนะคะ เช่นไข่นกกระจอกเทศนะคะ มีขนาดใหญ่มาก มองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ เมื่อก่อนตอนอาจารย์สอน นักศึกษาตอบว่าไข่ไดโนเสาร์ไม่ใช่ นะคะ การศึกษาเกี่ยวกับเซลล์ที่มีขนาดเล็กจะต้องศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ เซลล์สิ่งมีชีวิตมีรูปร่างและโครงสร้างภายในที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับหน้าที่ในการทำงานของเซลล์หรือกลุ่มเซลล์นั้นๆนะคะ เห็นไหมคะลักษณะมันเหมือนกับว่า มีส่วนหัวส่วนหาง อันนี้คือเป็น เซลล์เซลล์ประสาทนะคะเพราะเขาต้องทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาท เซลล์เม็ดเลือดเห็นไหมคะจะมีรูโบตรงกลางนะคะ ไม่ถึงกับโบขาดจากกันนะคือมันโบเหมือนกับว่า อ่าคล้ายๆแผ่นโดนัทที่ไม่ขาดจากกันเพราะอะไรเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการรับส่งออกซิเจนนะคะ เห็นไหมคะเซลล์รูปร่างมันก็แตกต่างกันเอาเรามาดูทฤษฎีเซลล์นะคะ cell theory นะคะ ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบ นะคะมาติเอส จาคอบชไลเดนนะคะนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันได้ค้นพบว่าพืชทั้งหลายต่างก็มีเซลล์เป็นองค์ประกอบ ต่อมา ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง ทีโอดอร์ชวานนะคะนักสัตววิทยาชาวเยอรมัน ได้ออกมาประกาศว่าสัตว์ทั้งหลายต่างก็มีเซลล์เป็นองค์ประกอบนะคะ นักวิทยาศาสตร์ทั้งสองท่านจึงได้ร่วมกันตั้งทฤษฎีเซลล์หรือ cell theory ขึ้นมา ซึ่งทฤษฎีเซลล์นั้นมีใจความว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ มีในแบบทดสอบนะคะ ใช้ตรงนี้ไปต่อนะคะ นี่คือเป็นรูปร่างของท่านนะคะ รูปบนนะคะ มาติเอส จาคอบ ชไลเดน รูปร่าง ทีโอดอร์ ชวาน นะคะ ก็คือชวานและชไลเดนนั่นเองนะคะ เป็นผู้ตั้งทฤษฎีเซลล์นะคะ โครงสร้างหน้าที่ของเซลล์นะคะ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ถึงแม้จะมีลักษณะรูปร่างแตกต่างกัน ซึ่งมันขึ้นอยู่กับชนิดและการทำหน้าที่ของเซลล์ แต่ก็มีโครงสร้างพื้นฐานหรือส่วนประกอบที่สำคัญภายในเซลล์ที่คล้ายคลึงกันนะคะ เซลล์ อันนี้เป็นตัวอย่างของเซลล์พืชนะคะ เพราะว่ามีผนังเซลล์นะคะ แล้วก็ลักษณะเซลล์ก็จะเป็นเหลี่ยมดูแข็งๆนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ประกอบด้วยสามส่วนใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ สอง ส่วนของไซโทพลาซึม และ สาม ก็คือส่วนของนิวเคลียสค่ะ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ประกอบด้วยสองส่วนก็คือผนังเซลล์ และเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ผนังเซลล์นะคะ ภาษาอังกฤษว่า cell wall นะคะ เป็นผนังแข็งแรงอยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์ มีลักษณะเป็นรูพรุน เพื่อให้สารผ่านเข้าออกได้ อ่า ผนังเซลล์นี้นะคะ มันประกอบขึ้นจากสารเซลลูโลสเป็นสำคัญนะคะ ช่วยให้เซลล์พืชเนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่ได้นานนับปี แม้ว่าเซลล์อาจตายไปแล้วก็ตาม นะคะ ถ้านำพืชแก่ๆนะคะ ไปแช่ในน้ำกลั่น เซลล์จะไม่แตกนะคะ เพราะผนังเซลล์มีแรงต้านทานสูงมากค่ะ ในกรณีของเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ แต่เซลล์สัตว์บางชนิดอาจมีสารเคลือบเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ หรือเรียกว่า cell coat ได้นะคะ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดของเซลล์นั้นๆ เช่น เปลือกกุ้ง กระดองปู มีสารเคลือบเซลล์พวกไกลโคโปรตีนนะคะ ส่วนเซลล์ของไดอะตอมมีสารเคลือบเซลล์เป็นพวกซิลิก้านะคะ สารเคลือบเซลล์เหล่านี้ มีประโยชน์ทำให้เซลล์คงรูปอยู่ได้นานนะคะ ต่อไปเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ หรือ cell membrane หรือ plasma membrane นะคะ เรียกได้หลายชื่อนะคะภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ตรงไหนอยู่ถัดจากผนังเซลล์เข้ามานะคะ มีลักษณะเป็นเยื่อบางๆเหนียวๆประกอบด้วยสารประเภทไขมันและโปรตีน รวมกันเรียกว่าไลโพโปรตีนนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์มีรูเล็กๆ สามารถจำกัดขนาดของสารที่ผ่านเข้าออกได้ จึงมีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ ซึ่งสารขนาดเล็กผ่านได้นะคะ ส่วนสารขนาดใหญ่ผ่านไม่ได้ เยื่อหุ้มเซลล์นี้นะคะ จะเป็นตัวควบคุมปริมาณและชนิดของสารบางชนิด เช่น อาหาร อากาศ และสารละลายเกลือแร่ต่างๆนะคะ แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ยังเป็นสิ่งที่แสดงขอบเขตของเซลล์และห่อหุ้มส่วนประกอบในเซลล์ด้วยนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะให้ศึกษาจำไว้เลยค่ะ พบในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด แต่ผนังเซลล์พบเฉพาะในพวกพืช พวกฟังไจพวกแบคทีเรียนะคะ สิ่งมีชีวิตบางชนิดโดยเฉพาะสัตว์เซลล์ของสัตว์ไม่พบผนังเซลล์นะคะ ก็พบเยื่อหุ้มเซลล์เลยงั้นถ้าเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตพบในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ ต่อไปไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมนะคะ มันประกอบด้วยของเหลวซึ่งประกอบด้วยสารประกอบหลายชนิดนะคะ รวมทั้งอวัยวะของเซลล์หรือออร์แกเนลต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็คือน้ำ เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่น้ำสิ เป็นของเหลวนะคะ ที่อยู่ระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์นะ คือ คืออยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ เอ่อ อยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมด ก็คือระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์กับนิวเคลียสนั่นเองนะคะ เป็นของเหลวนะคะ ออร์แกเนลที่พบในไซโทพลาซึม ออร์แกเนลแรกเลยนะคะ ได้แก่ไมโทคอนเดรียนะคะ ออร์แกเนลนี้นะคะ มีหน้าที่เผาผลาญอาหารเพื่อสร้างพลังงานและเก็บไว้ในรูปของ เอ ที พี นะคะ เอ ที พี คืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะคะ สร้างพลังงานให้แก่เซลล์นะคะ ซึ่งสร้างโดยกระบวนการหายใจของเซลล์นะคะ เราจะพบมากในเซลล์ที่ทำงานหนักๆ เช่นเซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ประสาท เซลล์ตับ และเซลล์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสิ่งขับถ่าย พวกนี้ต้องใช้พลังงานเยอะ ก็จะพบออร์แกเนลไมโทคอนเดรียเยอะนะคะ ต่อไปออร์แกเนลต่อไปออร์แกเนลที่สองก็คือไลโซโซมนะคะ อันนี้เปรียบเสมือนเทศบาล คอยเก็บสิ่งที่ไม่ใช้ของเซลล์ออกนะคะ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆถุงเล็กๆ กลมๆนะคะ ภายในมีเอนไซม์สำหรับย่อยสารต่างๆ เช่น ย่อยคาร์โบไฮเดรต ย่อยไขมัน ย่อยโปรตีน ย่อยฟอสโฟลิปิด และย่อยสิ่งที่เซลล์ไม่ต้องการใช้นะคะ เปรียบเสมือนเทศบาลเลยนะคะ มีในแบบทดสอบนะคะ ต่อไปออร์แกเนลที่สามนะคะ ได้แก่ร่างแหเอนโดพลาซึมหรือร่างแหเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ขนส่งลำเลียงสิ่งต่างๆภายในเซลล์ไปยังเซลล์ข้างเคียงนะคะ ต่อไป Golgi complex Golgi body หรือ Golgi apparatus นะคะ เป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สะสมโปรตีนเพื่ออัดแน่นแล้วส่งออกนอกเซลล์เปรียบเสมือนโรงงานเลยนะคะโรงงานอัดเม็ดโปรตีนเลยนะคะออร์แกเนลต่อไปนะคะ ได้แก่คลอโรพลาสต์นะคะคลอโรพลาสต์นี้พบเฉพาะในเซลล์พืชนะคะ พบในแบคทีเรีย พบในสาหร่ายนะคะ ส่วนสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั้นไม่พบคลอโรพลาสต์แต่ที่เขาสังเคราะห์แสงได้เพราะอะไร เพราะเขามี pigment ที่ชื่อคลอโรฟิลแต่ไม่ได้อยู่ในคลอโรพลาสต์ละลายอยู่ในสารที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ของเขานะคะต่อไปออร์แกเนลที่หกไรโบโซมไรโบโซมเป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนในเซลล์นะคะต่อไปนะคะออร์แกเนลเซนทริโอพบเฉพาะในเซลล์สัตว์นะคะทำหน้าที่ช่วยในการแบ่งเซลล์และการเคลื่อนที่ของโครโมโซมสัตว์ในขณะแบ่งเซลล์นะคะ ต่อไปนะคะออร์แกเนลแวคิโอนะคะพบทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะเป็นออร์แกเนลที่มีขนาดใหญ่มากนะคะถ้าในเซลล์พืชนะคะจะใหญ่มากนะคะทำหน้าที่เก็บอาหารหรือของเสียนะคะเป็นที่พักอาหารก่อนเข้าสู่ไซโทพลาซึมนะคะในเซลล์สัตว์จะมีแวคิโอ ขนาดเล็กนะคะเล็กกว่าเซลล์พืชมากนะคะ ต่อไปนะคะนิวเคลียสนิวเคลียสนี่มันก็ล่องลอยอยู่ในไซโทพลาซึมเหมือนกันนะคะ นิวเคลียสเป็นส่วนที่สำคัญของเซลล์นะคะโดยทั่วไปเซลล์จะมีหนึ่งนิวเคลียสนะคะ ยกเว้นในเซลล์บางชนิดเช่นเซลล์พารามีเซียมนะคะมีสองนิวเคลียสเป็นต้นนะคะนิวเคลียสเป็นโครงสร้างของเซลล์ที่เด่นชัดมากอาจจะอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะหรือค่อนไปข้างใดข้างหนึ่งของเซลล์ก็ได้นะคะลักษณะรูปร่าง ของนิวเคลียสอาจจะเป็นทรงกลมหรือรูปไข่นะคะรีรีรูปไข่ก็ได้ค่ะ นิวเคลียสประกอบด้วยโครงสร้างสองส่วนคือ เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ nuclear membrane นะคะและสาร ที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ นิวคลีโอพลาซึมนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มขอโทษค่ะเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะเยื่อหุ้มนิวเคลียสน่ะนะคะเป็นเยื่อหุ้มสองชั้นนะคะมีรูมากมายที่เรียกว่านิวเคลียร์พอร์ ทำหน้าที่เป็นทางติดต่อกับร่างแหเอนโดพลาซึม เพื่อแลกเปลี่ยนสารระหว่างนิวเคลียสกับ ไซโทพลาซึม ต่อไปสารในนิวเคลียสนะคะ นิวคลีโอพลาซึมนะคะเป็นส่วนที่อยู่ภายในนิวเคลียสทำหน้าที่เป็นตัวกลางสำหรับเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะคะ ประกอบด้วยนิวคลีโอลัสนะคะ ภายในนิวคลีโอลัสนะคะ จะมี สาร อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ เป็นส่วนใหญ่นะคะนิวคลีโอลัสทำหน้าที่หน้าที่สร้างไรโบโซมนะคะนักศึกษา มีในแบบทดสอบนะคะ ต่อมานะคะที่พบใน นิวคลีโอพลาซึมก็คือโครมาตินนะคะ โครมาตินมันเป็นเส้นใยเล็กๆยาวๆกดไปกดมาเป็นร่างแห เมื่อหดตัวสั้นๆและหนาขึ้นเราเรียกว่าโครโมโซมนะคะซึ่งประกอบด้วยโปรตีนและ ดี เอ็น เอ นะคะหรือที่เรียกว่า ยีนแล้วก็มีโปรตีนต่างๆประกอบอยู่ด้วยอีกหลายชนิดนะคะ บน ดี เอ็น เอ จะมีรหัสพันธุกรรมทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆของเซลล์ค่ะ นิวเคลียสมีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลาน ควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆของเซลล์เช่น กระบวนการแบ่งเซลล์ กระบวนการสังเคราะห์โปรตีน กระบวนการการสังเคราะห์เอนไซม์เป็นต้นนะคะ อันนี้นิวเคลียสเป็น ผู้ควบคุมนะคะ อันนี้เป็น นะคะ ภาพระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ อันนี้เซลล์สัตว์ อันนี้เซลล์สัตว์อันนี้เซลล์พืชเห็นไหมคะจะมีแวคคิโอลขนาดใหญ่นะคะ ตารางสรุปความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ อันนี้เปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะคะ เซลล์พืชโดยทั่วไปลักษณะจะเป็นเหลี่ยมรูปร่างเป็นเหลี่ยมๆนะคะ ส่วนใหญ่มีลักษณะ กลมหรือรีใน เซลล์สัตว์นะคะแต่เซลล์พืชเป็นเหลี่ยมเซลล์สัตว์จะกลมหรือรีนะคะ ความแตกต่างข้อต่อไปนะคะเซลล์พืชมีผนัง มีผนังเซลล์อยู่ภายนอกเยื่อหุ้มเซลล์แต่เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์มีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์เพราะฉะนั้นเวลาเราส่องดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราจะเห็นว่าเซลล์สัตว์มันจะกลมๆย้วยๆแย่ๆไปเพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์มันมีสารไลโคโปรตีนค่ะ ต่อไปคลอโรพลาสต์มีในเซลล์พืชแต่เซลล์สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์ ในเซลล์พืชไม่มีเซนทริโอลแต่ในเซลล์สัตว์มีเซนทริโอล เซลล์พืชมีแวคิโอลขนาดใหญ่แต่เซลล์สัตว์ มีแวคิโอลขนาดเล็ก ส่วนไลโซโซมในเซลล์พืชไม่มีแต่เซลล์สัตว์มีไลโซโซม ค่ะ เซลล์ บางเซลล์ทำหน้าที่เฉพาะบางชนิดของพืช เช่นเซลล์ที่ผิวใบของพืช มีเซลล์อีกชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายเม็ดถั่วหันด้านเว้าเข้าประกบกันทำให้ตรงกลางเปิดเป็นช่องหรือเป็น รูเปิดนะคะ เรียกเซลล์ทั้งสองนี้ว่าเซลล์คุมหรือกาบเซลล์นะคะเรียกทั้งเซลล์คุมและรูเปิดนี้ว่าปากใบหรือสโตมานะคะ นี่คือนะคะนี่คือปากใบหรือสโตมานะคะทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ คายน้ำนะคะ ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ถามว่าเซลล์คุมมีคลอโรฟิลล์ไหมมี นะคะในพืชบก ทั่วไปจะมีเซลล์คุมและปากใบ ทางด้านล่างใบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียน้ำไปได้ง่ายเกินไป ส่วนพืชที่มีใบลอยอยู่บนผิวน้ำเช่นบัวจะมีปากใบเฉพาะผิวใบด้านบนและด้านล่างของใบ แตะสัมผัสอยู่กับน้ำ ส่วนพืชที่จมอยู่ใต้น้ำนะคะเช่น พวกสาหร่ายหางกระรอกจะไม่มีปากใบเลยค่ะเพราะเขาจมอยู่ใต้ อันนี้นะคะ สไลด์นี้ สรุปทั้งหมดนี้นะคะ เห็นไหมคะจากเซลล์จากเซลล์นะคะ เซลล์นะ ประกอบด้วยไซโทพลาซึม นิวเคลียส ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นะคะจะประกอบด้วยเยื่อหุ้มเซลล์ผนังเซลล์สารเคลือบเซลล์ เซลล์บางชนิด ไม่มีผนังเซลล์ ก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งต้อง พบในเซลล์ทุกชนิดอยู่แล้วนะคะ ส่วนนิวเคลียสนะคะ จะพบเยื่อหุ้มนิวเคลียส nuclear membrane นะคะแล้วก็มีสารภายในนิวเคลียสที่เรียกว่า นิวคลีโอพลาซึมนะคะส่วนในไซโตพลาซึมพบอะไรบ้าง inclusion พบออร์แกเนล inclusion นี่คือสารที่มีชีวิตนะคะ ทีนี้ อันนี้ถ้าเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะภายในนิวเคลียสมีอะไรคะนิวคลีโอลัสกับโครมาตินนะคะ ส่วนออร์แกเนลเช่น ร่างแหเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมไรโบโซม กอน Golgi body ไมโทคอนเดรียพลาสติด เซนทริโอลไลโซโซมและแวคคิโอลนะคะหน้านี้สรุปเอาไว้ให้เลยค่ะ ทีนี้ เรื่องเซลล์นะคะ เราจะ เรียนอยู่แค่นี้นะคะนี่ก็เป็นภาคผนวกใช่ไหมคะ อาจารย์ใส่ภาคผนวกไว้ให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นลักษณะโครงสร้างของเซลล์พืชนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบนะคะ อ่าแต่ว่าเราไม่ได้เอามาสอบกันนะคะอันนี้ก็เป็นเซลล์พืชเห็นไหมคะจะมีแวคคิโอลตรงกลางขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นภาคผนวกเฉยๆนะคะอาจารย์ใส่เอาไว้ให้ดูนะคะก็จะมีรูปร่างเซลล์ที่ตั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะแตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เซลล์สัตว์นะคะ อันนี้เซลล์สัตว์นะคะมีหลายรูปแบบนะคะอันนี้คือมันอยู่ในส่วนของภาคผนวกเฉยๆนะคะสำหรับเรื่องเซลล์นะคะก็จะมี เท่าเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ อาจารย์สอนไปนะคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบนะคะแล้วส่งไปที่ท่านอาจารย์วิสาชนนะคะ อันนี้ก็จะมี รายละเอียดอยู่นะคะแต่ก็ลองไปศึกษาในอาหาตามอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือ เพิ่มเติมนะคะเวลาที่นักศึกษาต้องการความรู้จะนำไปใช้ในการในการทำงานหรือการวิจัยต่างๆนะคะ ส่วน ที่เรียนในวิชานี้นะคะก็เอาแค่ที่ อาจารย์สอนไปเมื่อกี้นี้นะคะอันเรื่องเซลล์ก็อาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย